ครับก็สวัสดีเมื่อทุกคนกันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงลิซสมาร์ทพี่สาวคนกลางของบ้านตระกูลสมาร์ทซึ่งลิซสมาร์ทเธอเกิดในวันที่ 10 ตุลาคม และเป็น hunter level 6 ผู้ให้เสียงพากย์คือคุณฟารุสไออ่านผิดขออภัย ซึ่งคำว่าลิซสมาร์ทโดยคำว่าลิสนี้อาจจะย่อมาจากคำว่าเอลิซาเบธซึ่งมีความหมายในภาษาอังกฤษคืออุทิศตนให้กับพระเจ้า และคำว่าสมาร์ทที่มีความหมายในภาษาอังกฤษคือฉลาดหรือเฉลียวฉลาด smart ดูดีมีสไตล์เหลือเกินเธอ แล้วนอกจากนี้เธอยังเป็นหนึ่งในสมาชิกรุ่นก่อตั้งของปาร์ตี้ Strange Grief โดยมีอาชีพเป็นโจรที่เน้นความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เธอจึงได้ฉายาว่าเป็นเงาล่องหนที่สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วโคตรจนขนาดที่ว่าเงาของเธอเองไม่สามารถตามการเคลื่อนไหวของเธอได้ทัน ขนาดเงาตัวเองนะและเธอยังเป็นอีกหนึ่งคนที่คลั่งรักคลายมากพร้อมจับทำผัวตลอดเวลา และเธอยังชอบแอบขึ้นไปนอนกับคลาย บอกยังไงก็ไม่ฟังแอบขึ้นไปนอนด้วยอยู่ดีลิซสมาร์ทเธอเป็นคนที่ร่าเริงและไร้เดียงสา เป็นคนตรงไปตรงมาและหลงตัวเอง อีกทั้งยังเป็นคนที่เฮฮาร่าเริงในตอนที่อยู่กับเพื่อน และเกรี้ยวกราดกับคนอื่นที่ไม่รู้จักประหนึ่งกับว่าใครไม่รู้กูด่าหมดพร้อมเยาะเย้ยนักผจญภัยคนอื่นว่าพวกเขานั้นมากระจอกเหลือเกินทำให้คลายผิดหวังเสมอ ไม่เว้นแม้แต่ทีโนเชดลูกศิษย์ของเธอ ทั้งที่คลายมันไม่ได้หวังอะไรเลยด้วยซ้ำและเอาจริงๆ คือทุกคนใน clan แม่งเก่งกว่ามันหมดเลย และที่ลิสเป็นคนที่เกรี้ยวกราดและเยาะเย้ยคนอื่นไปทั่ว นั่นเป็นเพราะเธอเอาบรรทัดฐานการเติบโตหรือพัฒนาการของเธอไปเทียบกับคนอื่น ใครก็ตามที่ทำไม่ได้แบบเธอมึงกาก เพราะเหตุนี้ลิสจึงเป็นเพื่อนร่วมทีมที่แย่มากสำหรับคนอื่นนอกปาร์ตี้ Strange Grief อะนะแม้เธอจะเก่งมากก็ตาม เพราะเหตุนี้คลายจึงไม่ยอมให้เธอไปทำภารกิจร่วมกับคนอื่นเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าลิสจะขอร้องยังไงก็ตาม คลายจะไม่ยอมให้เธอไปทำงานร่วมกับปาร์ตี้อื่นเด็ดขาด ไม่ได้เป็นเพราะห่วงลิสนะ เป็นเพราะห่วงคนในปาร์ตี้อื่นมากกว่า และเธอยังเป็นคนที่ชอบคลายมากอีกคน แต่อาจจะไม่ได้เท่าซิทรีสมาร์ทน้องสาวของเธอ เพราะนั่นมันยันเดเลสตัวจริง นอกจากนี้ลิสยังเป็นคนที่เกลียดความพ่ายแพ้เป็นอย่างมาก และฝึกฝนโดยการแข่งกับลูคไซคอลแม้จะมีฝึกกับซิทรีบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะสู้กันเองกับลูคมากกว่า และด้วยความที่เธอเก่งมากอย่างรวดเร็ว จากการต่อสู้อันดุเดือดทำให้เธอสอนลูกศิษย์อย่างทีโนเชดแบบเดียวกัน โดยการกระทืบด้วยความรัก แล้วทุกครั้งที่ทีโน่เกือบตาย ลิสเธอจะแบกทีโน่ลูกศิษย์ของเธอไปแช่อ่างที่ใส่น้ำยาฟื้นฟู นี่สินะที่เรียกว่าการฝึกสอนด้วยความรัก และเธอยังมีนิสัยเสียอีกที่ว่า ถ้าทีโน่ทำตัวอ่อนแอต่อหน้าใครหรือต่อหน้าเธอ เธอจะหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เพราะเหตุนี้ทีโน่จึงกลัวลิสเหลือเกิน และขาสั่นทุกครั้งที่อยู่ใกล้ เพราะคติที่ลิสสอนให้กับทีโน่คือฆ่าก่อนแล้วค่อยคิด และเธอยังมีนิสัยติดเล่น และชิลเป็นอย่างมาก ต่อให้กำลังสู้อยู่ก็ตาม และใครก็ตามที่ทำให้เธอหงุดหงิดเธอจะวิ่งเข้าไปถีบหน้ามันทันที และเมื่อใดก็ตามที่ลิสเริ่มหงุดหงิด คนเดียวที่สามารถหยุดเธอได้มีเพียงไคร อันเดรเท่านั้น และมันก็เป็นหน้าที่ของไคลที่จะต้องห้ามลิสตลอดไป ในอดีตลิสและเพื่อนสมัยเด็กของเธอรวมถึงไคลได้รวมตัวตั้งปาร์ตี้เพื่อทำตามความฝันที่จะเป็น hunter level 10 และด้วยความสามารถที่เหลือล้นของเธอ เธอได้เลือกอาชีพที่จะเป็นโจร ไม่ใช่หัวขโมยตามบ้านนะ ในตอนที่ฝึกเธอจะทำตามคำแนะนำของไคลเสมอ จนเธอและปาร์ตี้ Strange Grief มาถึงยังเมืองหลวงของจักรวรรดิและรู้ได้เลยว่าเธอยังเจ๋งไม่พอ เธอจึงตัดสินใจที่จะไปฝึกในโรงเรียน ฝึกสอนศิลปะการต่อสู้สำหรับอาชีพโจรโดยเฉพาะ และเธอจะรู้ได้เลยว่าเพื่อนในรุ่นของเธอมันกระจอกเกิน และเธอนั้นมันเจ๋งกว่าเพื่อนขนาดไหน เธอจึงได้รับฉายาว่าเป็นเงาล่องหนซึ่งมีที่มาว่าเธอสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วมากเร็วจนขนาดที่ว่าเงาของเธอเองตามการเคลื่อนไหวของเธอไม่ทันและคนรอบข้างจะรู้ได้เลยว่าลิซ สมาร์ทเธอนี่มันเจ๋งจริงๆและในตอนที่เธอใช้พลังทั้งหมดออกมาหัวใจเธอจะเต้นเร็วมากและแรงเหลือเกินน่าจะหลักการเดียวกันกับลูฟี่ในเรื่องวันพีซที่ว่าปั๊มเลือดไปเลี้ยงหัวใจให้ไวขึ้นทำให้หัวใจเต้นเร็วและร่างกายจะเร็วตามก็คือเกียร์2ของมันนั่นแหละและในตอนที่อยู่ในปาร์ตี้เธอจะใช้กำไลที่ทำให้การรับรู้สมดุลผิดเพี้ยนที่ได้รับมาจากคลายมาใช้ในการฝึกและในตอนที่ทีโน่ได้เข้ามาเกาะแกะกับคลายหมายถึงในตอนที่ทีโน่เข้ามาขอร้องให้คลายช่วยสอนทักษะการต่อสู้และความรู้ที่จำเป็นต่อการเป็น hunter ให้กับเธอทีคลายก็เลยยกให้ลิสจัดการช่วยสอนให้น้องหน่อยแม้คลายจะยกให้เพราะว่ามันขี้เกียจแต่ลิสกลับมองว่านี่แหละคือหนึ่งในบททดสอบนับพันว่าสั้นในด้านของความสามารถลิสถือเป็นหนึ่งในนักล่าสมบัติที่อันตรายและเก่งที่สุดในเมืองเซบูเดียและสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นความเร็วที่เหนือมนุษย์ของเธอลิสสามารถวิ่งได้ไกลหลายร้อยกิโลในเวลาไม่กี่ชั่วโมงโดยไม่เหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียวหรือไม่ต้องพักอะไรเลยในการต่อสู้เธอเร็วในขณะที่ว่าเข้าใกล้ศัตรูแบบแทบจะแนบเนื้อแล้วศัตรูยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำหรือสามารถจับกระสุนปืนกลที่ยิงออกมาจับเรียงได้แบบ easy ในขณะที่เธอสวมหน้ากากซึ่งหน้ากากที่เธอใส่หรือสมาชิกคนอื่นของ Strange Grief ใส่นั้นมันจะไม่ได้เจาะรูที่ตาเพราะคลายมันลืมสั่งทำทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้แต่คนในปาร์ตี้แม่งเสือกเก่งเกินและมองว่านี่แหละคือบททดสอบนับพันอีกแหละแต่ของคลายมันเป็นสมบัติไงพิเศษกว่าชาวบ้านและอาวุธประจำตัวของเธอคือมีดสั้นตามสไตล์สายโจรแม้ส่วนใหญ่แล้วเธอจะชอบถีบมากกว่าแบบอีอย่ามาทำมีดกูเปื้อนนะอะไรประมาณนี้เพราะไม่เห็นใช้สักทีใน anime และเธอยังมีรองเท้าบูทหรือ Rise to Heaven ที่เป็นสมบัติทำให้เธอสามารถเหยียบอากาศได้หนึ่งก้าวแม้ว่าเธอจะทำตัวซิลๆเหมือนไม่ค่อยสนใจแม้จะมีศัตรูอยู่รอบข้างแต่ความจริงแล้วเธอเป็นคนที่ระมัดระวังตัวอยู่เสมอและเธอสามารถรู้ได้เลยเมื่อมีคนรู้จักอยู่ใกล้ๆอย่างคลายและซิทรีหรือคนอื่นๆในปาร์ตี้รวมถึงทีโน่ด้วยเกือบลืมหรือคนที่แอบมองดูเธออยู่ท่ามกลางฝูงชนแม้ไอคนนั้นมันจะอยู่ห่างออกไปหรือทำตัวไม่สนใจเธอก็ตามเธอก็สามารถรู้ได้เลยในทันทีในตอนที่ต่อสู้กับ monster แม้ว่าความเร็วคือความแรงในเรื่องวันพีซแต่ในเรื่องนี้ความเร็วของเธอมันก็ทำให้แรงจริงแหละและคนอื่นภายในเรื่องส่วนใหญ่ก็มองว่ามันก็แรงจริงแหละแต่เพื่อนในปาร์ตี้ของเธอกลับมองว่าพลังโจมตีของเธอมันเบาไปหน่อยหรือศัตรูที่เก่งโคตรๆก็มองว่าการโจมตีของเธอนั้นมันเบาไปหน่อยและด้วยความสามารถของเธอที่เป็นแบบนี้เธอเลยจะแพ้ทางกับพวกถึกและบึกบึนหรือพวกพลังป้องกันสูงแม้ว่าเธอจะมีพลังเวทมากเพียงพอที่จะสามารถชาร์จสมบัติได้ถึง3ชิ้นแต่ก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้เลยแต่แค่นี้ก็เก่งเกินแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้กันเลยนะฮะถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนขออภัยมณีดูดปีด้วยนะฮะแล้วก็สามารถคอมเมนต์เสริมไว้ได้เลยนะฮะได้ปักหมุดให้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ